ช่วง Rama Story ในวันนี้นะคะ แอร์มีเรื่องราวดีๆของรามามาฝากกันอีกแล้วค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
แถวนี้มันแบบบรรยากาศแบบเก่าๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ดูบ้านเห็นไหม
ตึกมันจะแบบ ประตูเก่าเลยอ่ะ
ใช่ มีความแบบ เออโบราณโบราณนิดๆเนาะ
ใช่ดูแบบชิคๆมาถ่ายรูปได้นะคะแถว
ใช่
นี่มีร้านตัดผมด้วย
ร้านทำผม แล้วก็มีของกินเยอะแยะเลยเนี่ย
ใช่อันนี้ร้านข้าวเนาะ
นี่ ร้านแกงกะหรี่เนาะ
แกงกะหรี่
นี่น่ากิน
นี่นี่ดูฝั่งนี้ดีกว่าพิพิธบางลำพูเนาะ
นี่มาเดินได้เนาะ
ใครสนใจมาเที่ยวเล่นได้นะคะ
ไปต่อดีกว่า
อากาศไม่ได้ร้อนมากด้วยเนาะแถวนี้เดินได้ชิลๆแบบ
ใช่ร่ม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 ได้อยู่เนาะ
มีร่มอยู่ ไปๆเราไปกินชากันดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำร้านชาที่อร่อยมาก
ใช่ร้านนี้เขามีทีเด็ดหลายอย่างเลยนะ ไปไปไป
ๆนี่มาถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วเราก็อยู่กันที่โรงน้ำชามิตรามิตรนะคะ
โรงน้ำชา
นี่ จิบน้ำชาเสวนามิตรรื่นรม
ชีวิตรื่นรม โรงน้ำชามิตรามิตร
นี่ไงทำงานก็ได้
ใช่
สนทนาก็ได้อ่านหนังสือก็ได้ เดี๋ยวไปข้างในกันค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงน้องหมอพากินนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงน้ำชามิตรามิตรนะคะ อยู่ในย่านบางลำพูนะคะ ก็คือตรงข้ามพิพิธบางลำพูเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็โรงน้ำชานี้เนาะก็มีชาขาวชาเขียว ชาอูหลง มีมีทุกชาเลยนะคะ แล้วก็แบบ
ใช่น่ากินมากๆเลย
ใช่ แล้วก็มานั่งชิคๆมานั่งอ่านหนังสือก็ได้ หรือว่าจะมาถ่ายรูปเล่นชิลๆก็ได้
บรรยากาศร้านก็คือดูเป็นแบบโรงน้ำชาจีนๆเนาะแบบ
อืม
มีตู้เก่าๆมีแบบโต๊ะลายแบบ จีนๆแบบเข้ามารู้สึกแบบบรรยากาศแบบโหโรงน้ำชาเลยค่ะ
จีนๆเนาะอืม มาสั่งกันดีกว่า
อืม อันนี้ไหมอันนี้อยากกินอันนี้
อืมอืมอืม
ชาขาวกงเหมยนะดูน่ากินดีจีน
โบเอาอันนี้ดีกว่า เออชาอูหลงไต้หวันค่ะ มิวอูหลง อุ้ยมาแล้ว
โอ
อันนี้กล่อง้เหมยค่ะสำหรับหนึ่งท่าน
โห
โอ
ขนมน่ากิ้นมากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ มีเครื่องเคียงแบบว่าน่ารัก
อันนี้มิวอูหลง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เยลลี่เนาะ เยลลี่ วุ้นเนาะคะ ขนมกล้วย นี่ว้าวองุ่นก็ข้าวเกลียบ แล้วก็อันนี้ขนมชั้นค่ะ อุ๊ย ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
โอเคโอเค โอเคเลย
มิลทีนะคะ แต่ว่าทำไมมันใสใส
ระวังร้อนนะ หอมไหม
หอม หอมแบบ หอมนมนมด้วยนะ
จริงเหรอสีมันใสมากเลยนะ
ดม หอมปะเออ
ดีดีดี
ชิมไหม
ใช่ไหม
อร่อย
โอเค
อร่อยแบบว่า หอมหอมอร่อยอร่อย
คือหอม ชาขาว
หอมไหม
อืมแบบกลิ่นน้ำชาใบแบบใบชาใบชา
กลิ่นจีนจีนเนาะอันนี้
จริงขอชิมก่อน
อันนี้กลิ่นแบบนมนม ร้อน
ร้อน กินเข้าไปแบบอ้าวรสชาติคือร้อน อร่อยดีแบบกินแล้วรู้สึกว่าแบบ
ไหนมันเป็นยังไง
กลิ่นมันแบบหอมๆแต่แบบน้ำชามันจะแบบเย็นๆนึกออกไหมแบบมันร้อนแต่ว่าเออใช่
แบบสดชื่นสดชื่นเนาะ นี่นะคะ ชามิลทีอู่หลงนะคะ เมื่อกี้พี่เจ้าของร้านบอกมาโลละห้าหมื่นเลยนะคะ อืม อร่อยมาก
จริงรสชาติดีมากค่ะแบบเป็นกลิ่นนมนมด้วยเนาะ
ชน
ชน
อร่อย
มากินขนมกันดีกว่า
ขนมดีกว่า
อืมแบบเปรี้ยวๆแบบตัด
ตัดตัดแบบหวานๆข้างนอกเนาะ
อืมกรอบเลยอะ
อร่อย ขนมกล้วยก็อร่อยลองขนมฟักทองดีกว่า ขนมฟักทอง
ทำไมมันดูวุ้นๆเนาะ
อร่อยไหม
อืม เฮ้ยดีมากคือมันไม่หวานอะปกติขนมชั้นมันจะแบบหวานมากอันนี้แบบกำลังดี
มันแบบไม่ได้หวานมากเนาะ ขนมกล้วยกับขนมฟักทองก็เหมือนกัน
จริง
นี่ก็เป็นเมี่ยงเบอร์รี่นะคะ มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ แล้วก็ทำเหมือนเมี่ยงเลยเนาะ เดี๋ยวลองกินดูเนาะ อืม เหมือนเมี่ยงเลย <laughs> แต่ว่าก็มีแบบว่ารสเบอร์รี่เข้ามานะคะ อร่อย อร่อย
ขอลองชิมต้องกินทั้งคำเลยใช่ไหมคะปกติเมี่ยง อืม ดีมันเป็นเมี่ยงที่แบบเมี่ยง <laughs> กลิ่นแบบเมี่ยงแต่ว่ามีเบอร์รี่แบบนิดนึงเนาะหวาน
อร่อย
เป็นร้านที่ดีมากเลยค่ะแบบบรรยากาศเงียบๆเหมาะกับมานั่งคุยกันแบบตอนบ่ายๆอะไรอย่างงี้มาอ่านหนังสือก็ได้เนาะเงียบมากเลยอะ
อืม
หรือว่าอยากถ่ายรูปก็น่าจะดี
ร้านนี้เปิดกี่โมงนะคะ
เปิดสองโมงค่ะถึงสามทุ่มเลยอะค่ะ
อืมเดี๋ยวนั่งได้ยาวๆเลยเนาะ
ใช่แบบมาตั้งแต่บ่ายแบบนั่งลากยาวถึงเย็นได้เลยเนาะอืม
ไว้เดี๋ยวพวกเรามาอ่านหนังสือกัน
พาเพื่อนมาเช็คอินที่นี่
ดูใช่จุดอ่านหนังสือใหม่เลย ก็เพื่อนๆที่อยากมานะคะ ก็มากันได้นะคะ ที่โรงน้ำชามิตรามิตรนะคะ อยู่ย่านบางลำพูค่ะ ก็ไม่ไกลจากรามาเนาะ
ใช่ค่ะก็มีน้ำชาให้เลือกหลากหลายอย่างเลยนะคะรวมทั้งแบบมีขนมเครื่องเคียงแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ก็อย่าลืมมาลองกันนะคะ
บาย
บ๊ายบาย
การสอนลูกให้กล้าแสดงออก หนึ่ง ให้ลูกได้พบปะผู้คนบ้าง เช่น เจอญาติพี่น้อง ได้ออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ในช่วงแรก คุณพ่อคุณแม่ต้องพาลูกไปทำความรู้จักกับคนอื่นก่อน จากนั้นค่อยๆปล่อยลูกให้เรียนรู้ สอง ไม่บังคับลูกให้ทำสิ่งที่ไม่อยากทำ นิสัยขี้อายนั้น ส่วนมากเกิดจากการเลี้ยงดู อย่าบังคับลูกให้ทำ หรือดุตำหนิที่เขาไม่กล้าแสดงออกสาม
สาม
ไม่ค่อยจ้องจับผิดหรือกดดันลูก ต้องปล่อยให้ลูกได้ลองทำสิ่งต่างๆอย่างอิสระ ไม่ควรห้ามลูกหรือช่วยลูกมากเกินไป และไม่ควรจ้องจับผิดทุกการกระทำ สี่ ให้กำลังใจสอนลูกให้เชื่อมั่นในตัวเอง คุณพ่อคุณแม่ควรเอ่ยชื่นชมลูก ให้เอ่ยชื่นชมลูกมากๆ แต่หากเขาทำสิ่งที่ไม่ดี กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นสิ่งสำคัญ ห้า ให้ลูกทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ